พยายามจะพลิกพลิกไปได้ฮะ
แรงด้วยครับ ตอนนี้ก็สั่งบุกเลยครับ เดือดนะครับกองเชียร์ของ เมืองลพบุรีครับไม่เขย่าตะข่ายครับเดี๋ยวขาดครับผม
มามามา มา เอา
มาครับอีกที
พยายามจะเช็คขายก็เชียร์เฉย
ไปไป
วัดสิน
เลยเลย
ไงวัดสิ
เลย
ไม่โดนโอ้โห
โอ๊ย
มาโดนแต่ไม่ทิ้งโอ้โหจังหวะน่ากลัวอย่างงี้
จะหลอกลูกเข้าลำพูนผิดเลยพี่
โอ้โหเข้าชิงกันเลยครับนี่
ไม่รู้กันครับลูกนี้ เอาเริ่มเล่นไป
สี่จุดสิบ
ไป
เอาวัดสินนี่วัดสินถึงบอลไว้
ล้าง
บาเวศ
พุ่งไป
ให้ภูมิสิทธิ์ภูมิสิทธิ์พลิกไปได้ไหมแต่ติด
หลังครับ
หัวหน้าหัวหน้าคือ
รู้สึกของ
ใช่พี่
เมืองลพบุรีทำแผ่วลงไปครับช่วงนี้ มาแล้วครับ
ขึ้นมาครับ
ปาเวศมาแล้วอยู่ที่วัดสินโอ้โหแยกไม่ได้ครับเมืองลพบุรี
เอา
สุวิทย์หัวหน้าสุวิทย์จ่ายโอ้โหหลอก หลอกลื่นไป ธนากร
เอาอะไรเอาอะไร
หลอกนี้สนั่นเลยครับหมายเลขสาม
ใช่ครับ
ฮะ
หมดทั้งสนาม
จะมีการเปลี่ยนครับเปลี่ยนได้เลยนะฮะ
P I N K
หมายเลขห้าจะลงมาแทนหมายเลขเจ็ดสิบสี่
I N K P P P
หมายเลขห้านี่ต้องหมายเลขใครครับอาจารย์
I
หมายเลขห้านี่เป็นณ
N K
ณนุพัฒน์นะ พัฒน์ แทนทางร้อยตำรวจโทกิติเดชนะณนุพัฒน์
ไปแล้วไปนั่งที่เดิม
มาครับเลี้ยงจริงไปครับตามพ้นเข้าขวาทำชิ่งไปโอ้โหโดนสกัดไม่ได้
สาลีลงดีๆนะ
พลิกไปได้ครับตรงนี้แต่กรรมการโดนครับโดนสกัด
ตอนนี้ใช้
มานั่งนี่
ไว้
มานั่งนี่
หมายเลขหกนี่เหนียวแน่นจริงๆครับของท่าหลวงนี่ชื่ออะไร
หมายเลขหกนี่ครับ
สาลี มานั่งนี่
ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ครับโอ้โหนี่เหนียวแน่นครับสมศักดิ์เรา
นั่งพื้นนั่งพื้นลูก ถ้าลงไม่ได้อะนั่งพื้น
วิเศษได้บอล
นั่งพื้นเลย เออนั่งเล่นเลย
ตรงกลาง ทำบอลได้สวยลูกนี้บอลลงทำชิ่งมา
นั่งขัดสมาธิลูก
นักโกน วิเศษ วิเศษแทงออกมาแล้วดึงออกมาทางสนามทำชิ่งขึ้นไปให้ เอาครับตาพลตัดบอลมาได้ทำไงครับ มีเพื่อนเติมไหมมองหาเพื่อนยังไม่เจอ อีกบอลมาจังหวะหนึ่งเกี่ยวบอลออกไปครับนิรันดร์ เอาครับ ยิงไหมมาที่ จิกนี่โดนสกัดไว้เสียบเข้าไป กรรมการว่าไงครับกรรมการให้ผู้เล่นเตะมุมหรือเปล่า
จิ้มบอลครับ
ครับผม ก็จะมี มีการขยับผู้เล่นนะฮะทางด้านท่าหลวงครับหมายเลขหกออกนะครับ
บังครับบัง
หมายเลขหกออกหมายเลขแปดจะเข้านะครับท่าหลวงถ้ามีโอกาสจังหวะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับท่าหลวงส่งใบรายชื่อเป็นเรียบร้อยขณะนี้ทั้งสองทีมนะได้โควต้าหลักฐานห้าปีลงไปแล้วเปลี่ยนสองท่าน ขยับเลยครับอ่ามีโอกาสแล้วก็ผู้เล่นสำรองเมื่อเปลี่ยนออกมาแล้ว ขอความกรุณาออกนอกสนามด้วยครับ นะขอความกรุณาออกนอกสนามด้วยสำหรับผู้เล่นสำรอง
ยิงไปเมื่อกี้ติดกองหลัง นะครับ จะไปต่อไหมแต่เตะไอ้สกัดออกไปครับตรงนี้
มันหมดไอ้สักหมดก่อน
ใกล้หมดเวลายังอาจารย์ท้ายแล้วครับของครึ่งหลังแล้ว
รอกรรมการยกมืออย่างเดียว
ครับ
รอกรรมการยกมือ
โค้งนี้โอ้โหครับคานครับ
เกมยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหถือว่าเป็นสูงคู่จริง
ใช่ครับผมคู่ชิงครับเหนียวแน่นทั้งคู่ครับ ใช่ครับ
อ่าตอนนี้เกมยังไม่ออกข้างไหนข้างหนึ่งนะ ถือว่าสูสีครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับลูกที่โยนมา ธีรพงศ์บุญประโคม
ครับ ออกไวครับสวยครับตรงนี้
อาศัยรูปร่างอาศัยรูปร่างต่อ
อาจารย์
ดานุพัฒน์ จ่ายขึ้นไป ถูกตัดมาได้ครับ โอ้โหลูกสูงลูกสูง
ครับ ถ่ายไปเลย
คนแรกครับที่ยิงออกนอกตะข่าย
มาครับ ท่าหลวงไม่ที่
ไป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 
มาตัดเข้ามากลางลง
ไปไป
มีจังหวะโอ้โห
แต่เป็นบอลของ โยนทิ้งขึ้นไปตีกลับครับขึ้นมาแล้วนี่ สุวิตีขึ้นไป โบกกลับออกมา
ลูกเรียกว่าไงไปได้ครับแต่เขาเดิน
มา
ซ้าย มีจังหวะไหมโอ้ย
โอ้โหล้มลงไปแล้วครับหมายเลขอะไร
อ่า
ต้องอย่างงั้
หมายเลขสิบครับว่าสี่เก้า
นต้องอย่างงั
เอาไป้เลข
น
ยี่สิบหกครับโอ้โหทุกคนวิทย์หลงไทย
หนึ่งเหลืองแล้วนะครับ
อ่าห้าร้อย
เดี๋ยวกรรมการไม่เรียกครับกรรมการยังไม่เรียก กรรมการยังไม่เรียก
โอ้โห
ยังไม่เรียกยังไม่เรียก
โอ้โหน้ำเหมียนผมจดเลยห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ต้อง
นะ
เปรียบเทียบปรับ
จริงๆใกล้เป่าแล้วนะพี่
โอ้โหเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับจะตามถึงโรงพัก
ในในกล้องเหลือกี่นาทีล่ะ
อ่านแอปได้ไหมครับเนี่ย
ตรงนี้ไกลพอสมควรครับไกลพอสมควร
มาครับชมจังหวะนี้ครับ
มันหยุดไปรอบนึงอ่ะพี่กล้องมันดับไปรอบ
ธีรพงศ์บุญประโคมนะฮะอยู่ที่บอลเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
รอครับรอกรรมการ
เสาขยับเสาขยับนะฮะเพราะเราเป็นไฟไอเป็นเสาไฟเพื่อการนะครับมันขยับ
หมายแมนจับที่เส้นแล้ว
มาดูลูกนี้ ท่าหลวง ธีรพงษ์เขียว
มอนิเตอร์มา
เถียน
ชนกัน
โอ้โหเข้าไปสามยังไปไหว
ปั๊มกันอีกทีเลย
ป่ะ
เออ
แข็งแกร่งจริงครับคู่นี้ครับผม
เห็นเคยลงแล้ว
แข็งตัวแข่งทั้งคู่กันครับ กับทีมสายบันเทิงครับอย่างสภ.เมืองครับ
ป้อมเออ
ในการเปิดฟอร์มวันนี้ ยังคงแข็งแกร่งครับ
ออกหลังนะครับที่
มีการเปลี่ยนครับอายุกรอบแขนเขียวนี่อาจารย์
ครับผม
พุ่มกลับอ่ะ
เขียวนี่หกสิบสามไม่ใช่ห้าสิบห้าสาม
สามลงไป
น้องเราไม่ได้จับเวลาเฮียเวลา
ไม่ใช่ครับ สามสิบหกขึ้นไป
สามลงขึ้นไป
ใจเย็นน้องใจรวมใจเย็นใจเย็น
พ่อ นะสายไล่ก็มือสีเขียวนี่สามสิบหกปี
พร้อม
เอาคุณพิสิทธิ์
ไม่น่ารอดครับ
เป้า
มาเลขเจ็ดครับ
มาไงครับ
โอ้โหเหลืองนี่ครับ
เป้าสิครับ
ไปที่สองของด้านเมืองลพบุรีเข้า
หมายเลขเจ็ดครับ
โอ้ยปากกาติดนะฮะรับใบเหลืองไปครับ
เหลืองครับผม
เหลืองแล้ว ใบเหลืองไปแล้วครับ
จังหวะมันต้องตัดบอลครับอันตรายครับกับภูมิสิทธิ์
ขอให้อยู่ในเกมครับตรงตัดตัดบอลไปก็ช่างนะ เล่นกันด้วยน้ำใจนักกีฬา
บอลสิทธิ์ บอลสิทธิ์อยู่ที่บอลครับ
วัดติดนามตาเตียนนะวันนี้ยังไม่แผงฤทธิ์ เป็นกำลังหลักของทีมเลยนะครับทางด้านวัดสิทธิ์ที่เห็นมานานแล้ว
ยัดเข้าไปเลย
แปะไปลูกนี้ว่าไง
หมายเลขเจ็ดครับภูมิสิทธิ์ครับเสียดายครับตกพื้นเลย เป็นคู่ขาที่น่ากลัวครับคู่นี้ครับหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสิบเนี่ย
ภูมิไปเล่น
สิทธิ์นะ
ภูมิชอบเตะลูกอย่างเงี้ย
ตกมานี่เข้าขาเลยทีเดียว
ระวังดีๆน้องเอ้ย เอาอยู่อีกเอาหมายมันตัวใหญ่ได้ตัว
ตัดขึ้นไปลูกนี้รับมือครับผู้สาประตู
เออ
ภูมิ
หายครับผมพิเศษ
ไป
แต่ว่าสิทธิ์ จะพลิกไปไม่ได้ครับโดนกัดไว้เราต้องจัดกับมาโดนกัดไว้ทีไปถึงผู้สาประตูครับลูกนี้ สัญญาณขอเล่นไฟครับผมว่าสิทธิ์ ขอบอลอยู่แดนหน้าแล้ว
ใจเย็นน้องใจเย็น
ภูมิใจเย็นใจเย็น
ทีครับโยนมาหน้ามงสกัดไว้ทีครับยังได้อยู่ท่าหลวง
ตัดมา
ชิงมายังไปไม่ได้ครับสองเมือง
ไปหมดเลยที่หาย
ไปถึงหน้าประตูของท่าหลวงครับตอนนี้
แก่แล้วอ่ะ
น่าจะเป็นหนังชีวิตอีกเรื่องครับอาจารย์ดูแล้วจะยาว
ใส่ยิงจุดโทษอีกแล้ว
ลูกนี้โม
ลงมาแล้วนี่ยังได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ท่าหลวงเก็บไป
ภูมิ
ผมเป็นสิทธิ์แต่ว่าสีทับชิงมา ขวาครับ ไม่ได้โอ้โห
จังหวะเล็งไม่ได้โม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ขวา
ไม่ไม่ดีครับ
โอ้ยไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้วตะกี้หน้ามืดไปแล้วครับไฟเปิดแล้วแล้ว
ครับ
มาลากขึ้นไป
ไว้ไฟต่อไหมครับ
จริง สูงกันไปนิดนึง
ทำได้ดีครับวันนี้ครับสองสองเลยครับโต้กลับไปครับเกมนี้พลิกเคาน์เตอร์ได้น่ากลัวจริง
โอ้โหยิงเมื่อสักครู่นี้นี่ก็ถือว่าหวาดเสียวลูกหนึ่งนะ ข้ามคานไปนิด
แลกปัดกันไปเลยครับตรงนี้
โอ้ใครก็ไม่อยากยิงลูกโทษ ห้าสิบห้าสิบ โยนขึ้นมาครับตรงนี้มงไม่ได้
ตัดไปอีกทีครับออกข้างไป
รองผู้ตัดสินยกมือด้วยนะ การแข่งขันที่อยู่ในครึ่งเวลาหลังครับทั้งสองทีมยังเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในคู่ชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลแปดคน มาดูปีนี้แชมป์จะตกเป็นของใคร ระหว่างท่าหลวงในชุด
ตายแล้วกู
เหลืองสีแดงพบเมืองขาว
ไป
โอ้ยลูกนี้โอ้ยว่าไงครับลูกนี้โต
เอ้า
ว่า จานครับ ขอใครขอไป โอ้
รุ่นใหญ่ทั้งคู่ครับ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ปะทะรุ่นใหญ่ครับผู้บทโตกับพล กับใครประเวศหรือเปล่า
ใช่ครับกองหลังของหมายเลข
โอ้ไม่เป็นไรครับรุ่นรุ่นกันรุ่นคราวเดียวกันนะ อ่าประเวศไทยศึก
ผม
แต่ไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนา
ผม
แค่นี้ครับขอโทษขอโพยกันนะน้ำใจนักกีฬาครับก็คือพอเจ็บปั๊บนะขอโทษกันก็หายเจ็บนะฮะ
ผมสู้สู้
กันครับ
บางคนที่เตะแล้วเดินหนีเลย
ดู
ลูกนี้สูงที่สุดอีกแล้ว
เขามี
ลูกสูงอีกลูกหนึ่ง
ครับ
แรงมันเหลือ
บอลเตะกันครับความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับ แต่เล่นการกีฬาครับมันก็มีกระทบกระทั่งฮะและเป็นฟุตบอลแปดคนในพื้นที่แค่นี้นะครับพื้นที่แค่นี้
พี่ปาม
ออกมาอีกแล้ว
หน่อยหน่อย
โอ้โหไม่ได้ครับ นิดเดียวครับเฉียดฉิวตรงนี้ครับ
พยายามจะดีดนะฮะ
พี่ปามสู้สู้
ใจเย็น
ใจเย็นพี่ปาม
บอลอยู่ที่ให้ใครสรวิทย์
สรวิทย์ครับสรโส ทิ้งไปข้างหน้าบงตั้งออกมากลาง โดนปัดไปที่
อันนั้น
มา
เล่นมาไม่ได้ครับทิ้งไป
เข้า
ลูกนี้ตัดไปได้ครับเมืองลพบุรีจ่ายบอลยาวขึ้นไป มีใครไหม
ไป
บอลขึ้นมาใหม่ครับ
ไป
มาอีกแล้วครับ
ไป ไป
วัดสิน
วสิน
ไป
สินมีจังหวะยังครับออกมา
ปุ้ม
โอ้โหหลอกเสด็จครับตรงนี้ ไม่กล้าครับโอ้โหหมายเลขเจ็ดนี่โดนเหลืองแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ใช้เสื้อฟิตเลยนะครับผมลองจังหวะครับสับขาไป
ผมผมรับได้รับได้น้อง
โอมรับด้วย
สวัสดีเพื่อนครับ
เดียวเออ
ภูมิพัฒน์ครับ
ยิงแม่งเดียวเว้ย
ภูมิสิทธิ์ครับ
โอ้โหที่โยนขึ้นไป โอ้โหดูไม่ออกครับ
วสิน
จะออกที่ใครหัวหรือก้อยใจ
โอมยิง
ครับโอ้โห ยังเหนียวแน่นครับอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ผู้สาประตูเมืองลพบุรี ดักถูกทางนะเสาหนึ่ง
ผมไม่ดีครับ
โอ้โห ทิปรับไปตรงนี้ว่าไง รัฐธรรมนูญก็ยังไม่พลาดนะฮะ เออคว้างยักษ์
มัน มันยี่สิบนาทีแล้วพี่
คว้างหรือเคลี้ยงผมยังยังงงครับเขาเรียกไงฮะคว้างแล้วเคลี้ยงยังไงเคลี้ยงเคลี้ยง
ลูกนี้คุย
อีกประมาณสักสอง
คล้ายกันเคลี้ยงกับคว้างนี่คล้ายกัน
แต่เราไม่รู้ว่าเขาทดหรือเปล่า
ทหารบอกคว้างระเบิดบางคนบอกเคลี้ยงระเบิด
หรือเปล่า
มาใหม่ครับ
ไม่มั่นใจ
ทางด้านเมืองลพบุรี
ในนี้มันสิบสองนาทีพี่
สรวิทย์ ตรงนี้ยังพลิกไปได้นะดูจะเหนื่อยๆลงไปทั้งสองคู่ไอ้ทั้งสองทีมไม่จ่ายขึ้นมา เอาบอลคนนี้ได้วัดสิน
บอลสวยโดนโอ้โหพลิกจังหวะที่วสินมาแล้วครับ
วัด โอ้โห
ต่อต้นไม้
แหม
ไป
โอ้ยช้าไปหนึ่งจังหวะช้าไปหนึ่งจังหวะ ดู ประเวศตากอนยาวมาติดไหมโอ้นิรันดร์นะยังอยู่ฮะ นิรันดร์ยากกับนิรันดร์ครับ
บี้เลย
มากันมากครับผม
ในเลนสามหกปีขึ้นไปเรียก
บี้เลย
ถ้าให้ผู้เล่นในสนามออกมาก่อนนะครับ ครับผมทัดเวลทดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังครับสองนาที นะทดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังสองนาทีนะครับมีจังหวะเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะครับในเลนสามสิบหกปีขึ้นไป นะแต่ท่านต้องใส่สายรัดข้อมือด้วยนะครับ คนในออก
เปลี่ยนตัว
ก็กันเข้าก็จะมีการ เปลี่ยนตัวครับทางด้านสรวิทย์ออกเอาหัวหน้า
เตะไวมา
หลวงชัยลงไปแทน
ตัดไว้
เอาลงให้ได้
เอาลง
ติด
ดอก
ให้
มาอีกแล้ววัดศิลป์แม่ฟาวครับโอ้โห ตอนนี้ไปโอ้โห ไปที่สามครับเมืองลพบุรีอยู่ใกล้ๆคุณกับประวิตรว่าไงฮะไปเก็บได้สบายๆโดน โดนไปที่สามนะครับทางด้านเมืองลพบุรี
เอาเขาใบเหลืองสองใบแล้วไม่ใช่เหรอคะคนนี้
สี่ใบเหลืองเลยครับตอนนี้เกมนี้
สาวใหญ่โดนเหลืองหนึ่งโอ้ยท่าหลวงก็โดนหนึ่งเหลือง อ่าสี่ใบเหลืองนะสี่ใบเหลือง
หนุ่ยสู้สู้
บอลกำลังมันไปยืนบังก็มีเรื่อง
หนุ่ยสู้สู้ หนุ่ยสู้สู้
แม่บ้านบอกบอลกำลังมันไปยืนบังก็มีเรื่อง หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลูกนี้มันฉลาดยังไงครับอาจารย์
ลูกนี้เปิดมาจากผมพิเศษครับแล้วก็แฉลบ ทางด้านหมายเลขสิบแปดเข้าไป จังหวะหลอกครับหนึ่ง ด้วยครับโอ้โหลูกเหลือกินเหลือใช้ครับผู้สาวตัวยากที่จะรับครับลูกนี้
โอ้โหทดเวลาบาดเจ็บขึ้นเวลาหลังเนี่ยท่าหลวงทำประตูขึ้นนำไปเลยนะครับ
นาทีสุดท้ายหรือเปล่าครับลูกนี้
พี่ป้อมอีกลูกไหม
กองเชียร์ครับ กองเชียร์นะครับตรงนี้ครับจังหวะนี้ สวิตช์รอถึงจังหวะสวิตช์ไปต่อได้ไหมไม่ได้ครับส่งให้เพื่อนอย่างที่รัน การจับบอลพลาดครับลูกนี้ยังได้บอลอยู่ มีผู้เล่นมากดดัน
โอ้โห
ผู้สาประตูต้องบุกนะครับ
อยู่ไม่ได้นะครับเมืองลพบุรีอยู่ไม่ได้แล้ว
ระวังระวัง ระวังเด็ก
ชีวิตไปแล้ว
โอ้ยอะไรกันนะ
เอาแล้ว ปากกาติดครับ นะสองนาทีสุดท้ายเองนะอาจารย์
ครับผม
โอ้โหรอดกันคนละลูกไปเลย
สิบตำรวจโท
สิบตำรวจโทครับตั้งแต่สิบ เป็นครับตรงนี้
มันมาก
เสมอกันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง รู้สึกกองเชียร์จะดีใจโดดเต้นเลยครับ เด้งไปเด้งมากันเลยครับ
ต้องยิงลูกโทษแล้วครับคู่นี้
ถล่มทลายเลยครับ
สุดท้าย
วินาทีสุดท้ายจริง